คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่อกหักเนี่ยผู้ชายกับผู้หญิงใครเจ็บกว่ากัน จริงๆแล้วนะครับมันมีงานวิจัยออกมานะครับเขาบอกว่าจริงๆผู้หญิงเนี่ยจะเจ็บกว่า เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยมีฮอร์โมนนะครับมีสารออกซิโทซินนะครับมันเป็นสารแห่งความรักความผูกพันนะครับเนื่องจากว่าเพศหญิงเนี่ยเป็นเพศแม่ เราถูกออกแบบมาให้รักเด็กทารก รักลูกของเราให้กำเนิดลูกของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีความผูกพันความห่วงใยความแคร์เนี่ยมากกว่านะครับแต่สำหรับผมแล้วนะผมว่ามันอยู่ที่ว่าใครเนี่ยลงทุนในความสัมพันธ์นี้มากกว่ากัน ใครที่ลงทุนกว่าใครที่แคร์กว่าใครที่ put ทรัพยากรนะครับหมายถึงว่าใส่ทรัพยากรลงไปมากกว่าเนี่ยเวลาที่เลิกกันเนี่ยจะเป็นฝ่ายเจ็บกว่าครับเพราะว่าเขาได้ลงทุนใจ ลงทุนทางหัวใจและความรู้สึกลงไปเนี่ยมากกว่า คนคนนั้นจะเจ็บกว่าเวลาที่ต้องถอนออกมาจากความสัมพันธ์นั้น ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดว่าคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรให้อีกฝ่ายหนึ่งตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปย์การให้เงินการสนับสนุนการ support ไปหาจะไกลแค่ไหนก็เป็นคนขับรถไปหาใช่ไหมฮะจะยุ่งแค่ไหนก็ต้องเป็นคนหาเวลาว่างไปให้นะครับนั่นแหละคืออีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเป็นฝ่ายที่ give หรือว่าให้มากกว่านะครับผมว่าคนคนนั้นน่ะจะเจ็บกว่าเวลาที่ถอนออกมาจากความสัมพันธ์เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำไปต้องเยอะเราลงทุนไปต้องเยอะแต่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาสามารถที่จะเลิกอย่างไม่ใยดีอย่างนี้ได้เลยหรอและเดินจากไปได้เลยหรอนั่นแหละครับคือจะเป็นสิ่งที่มันทำให้คุณเนี่ยเจ็บปวดหัวใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าอย่างไรก็ตามผมมองว่าการที่คนสองคนเนี่ยเลิกกันอ่ะมันก็เจ็บทั้งคู่นั่นแหละครับนะฮะแต่เชื่อผมเถอะว่า จุดจบที่โหดร้ายของบางสิ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่สวยงามของอีกหลายๆสิ่งเข้าใจไหมครับเอาคำนี้ไปใช้นะครับแล้วมันจะ encourage หรือว่าให้กำลังใจคุณทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้ไม่ว่าคุณเจอสถานการณ์ไหนอ่ะคุณท่องไว้แค่สี่คำอ่ะ this too shall pass โอเคไหมครับแล้วสิ่งนี้ก็จะผ่านไปนะครับไม่ว่าคุณเจออะไรสิ่งนั้นมันก็จะผ่านไปแล้วมันจะนำคุณไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอนะครับผมอยากจะให้กำลังใจเพื่อนๆทุกคนไว้นะตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้เครื่องมือนะครับยังไม่สามารถ move on ได้เองหรือว่าโอ้โหมันเจ็บปวดเหลือเกินทำยังไงมันก็ยังออกจากความคิดนั้นไม่ได้คุณต้องมาลงเรียนคอร์ส move on ไวแล้วเชิญคิวถัดไปได้เลยนะครับคอร์สนี้จะสอนให้คุณเนี่ยเปลี่ยน mindset ใหม่มันจะค่อยๆลงไปดึง mindset ของคุณคุณเอาไปฟังซ้ำๆแล้วมันจะดึงคุณค่าของตัวคุณเนี่ยกลับมาจากความรู้สึกผิดจากความรู้สึกเป็นฝ่ายสูญเสียจากความรู้สึกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้พวกนี้คุณจะดึงกลับมาแล้วสักพักหนึ่งคุณจะรู้เลยว่าอ๋อจริงๆมันก็แค่เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันผ่านมาเพื่อให้ประสบการณ์อะไรเราบางอย่างและให้ความรู้เราบางอย่างนะครับมันจะมีเทคนิคต่างๆเนี่ยมากมายอยู่ในคอร์สนะครับจะทำให้คุณเนี่ย move on ออกมาได้ไวและที่สำคัญคือเชิญคิวถัดไปได้ไวกว่าเดิมโอเคไหมครับมาเจอกันในคอร์สนะครับเพื่อนๆก็ add ไลน์ แอท ครูวู้ดดี้มานะครับมาถามทีมงานได้เลยนะครับไปลงเรียนกันนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความรักที่ happy มีชีวิตรักที่ดีขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ